สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้อยู่กับครูเบลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครูเบลจะมาสอนเรื่องระบบขับถ่ายนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในวิชาสุขศึกษาและศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรามาดูกันครับว่าระบบขับถ่าย มีความสำคัญยังไงกับร่างกายบ้างนะครับแล้วก็มีอวัยวะใดที่อยู่ในระบบขับถ่ายบ้างเรามาดูกันเลยครับ การขับถ่ายอุจจาระคืออะไร การขับถ่ายอุจจาระนี่คือการที่กากอาหารที่เหลือจากการย่อยอาหารซึ่งผ่านกระบวนการย่อยตั้งแต่ปาก นะครับหลอดอาหารกระเพาะอาหารจนมาถึงลำไส้เล็กลำไส้เล็กเนี่ยจะเป็นตัว ย่อยอาหารมากที่สุดแล้วก็ดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นที่เรากินเข้าไปเนี่ยเข้าสู่ร่างกายและนำไปใช้ประโยชน์กากอาหารที่เหลือจากการดูดซึมนะครับก็จะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่นะครับเพื่อเตรียมตัวขับออกจากร่างกายซึ่งอยู่ในรูปของอุจจาระ และกากอาหารนั้นจะถูกขับออกมาจากร่างกายได้อย่างไรล่ะเรามาดูกันเลยครับกากอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะถูกขับออกจากร่างกายซึ่งมันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างลำไส้ใหญ่และทวารหนักเรามาเจาะทีละตัวเลยครับว่าลำไส้ใหญ่และทวารหนักเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างในการขับกากอาหารออกจากร่างกายอวัยวะอย่างแรกนะครับก็คือลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นลำไส้ที่ต่อจากลำไส้เล็กมานะครับซึ่งส่วนต้นเนี่ยจะมีไส้ติ่งอยู่นะครับซึ่ง ไส้ติ่งและก็ลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยอาหารแต่ลำไส้ใหญ่เนี่ยทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ออกจากกากอาหารที่ย่อยเสร็จแล้วนะครับและก็จะขับเมือกออกมาหล่อลื่นกากอาหารส่วนที่แข็ง นะครับให้เคลื่อนที่ออกจากลำไส้ใหญ่ไปได้ อวัยวะที่สองก็คือทวารหนักทวารหนักเนี่ยจะอยู่ต่อจากลำไส้ใหญ่นะครับ นะครับซึ่งปลายลำไส้ใหญ่จะมีไส้ตรงอยู่ทวารหนักจะอยู่ต่อจากนั้นนะครับเป็นกล้ามเนื้อหูรูดนะครับทำหน้าที่เป็นทางระบายของอุจจาระ อ่าและมีคำถามว่าถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยไม่ได้ขับถ่ายอุจจาระหลายวันเนี่ยติดต่อกันผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับ การที่นักเรียนทานอาหารเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการขับถ่ายอุจจาระออกมาเลยนะครับกากอาหารที่เหลือจากการย่อยเนี่ยก็จะสะสมอยู่ในร่างกายเรา เมื่อกากอาหารนั้นสะสมอยู่ในร่างกายนานๆนะครับจะทำให้เกิดอาการท้องผูกหรืออุจจาระแข็งตัว ส่งผลทำให้ขับถ่ายได้ลำบากนะครับที่ขับถ่ายลำบากเพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยจะดูดซึมน้ำกลับเข้าสู่ร่างกายนะครับทำให้เป็นโรคริดสีดวงทวารได้นะครับและอาจทำให้ลมหายใจของเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ การทำงานของการขับถ่ายอุจจาระนะครับเมื่อกระบวนการย่อยอาหารเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับกากอาหารที่เหลือจะเคลื่อนที่ผ่านมายังลำไส้ใหญ่ นะผนังลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและเกลือแร่ออกจากกากอาหารเหล่านั้นนะครับกลับสู่ร่างกายทำให้กากอาหารนั้นเกิดการแข็งตัวขึ้นนะครับและลำไส้ใหญ่จะขับเมือกออกมาหล่อลื่นให้กากอาหารส่วนที่แข็ง เคลื่อนที่ผ่านไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่ได้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ไวต่อการสะสมอุจจาระ เมื่อเต็มจะทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกปวดท้องนะครับ และทวารหนักก็จะ เปิดออกนะครับทำให้อุจจาระไหลออกมาได้นะครับ เรามาดูการทำงานของมันครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปลำไส้ใหญ่ ส่วนปลายก็จะเป็นไส้ตรงนะครับ เมื่ออาหารย่อยเสร็จแล้วนะครับ อาหารที่อยู่ในรูปลักษณะรูปกลมๆเหลืองๆในรูปนะครับ นะครับ ก็จะเคลื่อนที่นะครับ ค่อยๆเคลื่อนที่ผ่านลำไส้ใหญ่ไปครับ ไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่นะครับ พอถึงปลายลำไส้ใหญ่แล้วเนี่ยจะมีการเก็บสะสมไว้นะครับ พอเก็บสะสมไว้มากๆทำให้รู้สึกเราปวดอุจจาระ แล้วเราก็เข้าห้องน้ำ เมื่อเราเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บทวารหนักก็จะ เปิดออกนะครับ เพื่อให้อุจจาระไหลออกมาตามรูป เรามาดูโรคที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายอุจจาระกันบ้างครับ โรคที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายอุจจาระนะครับ ถ้าลำไส้ใหญ่ดูดน้ำออกจากกากอาหารมากเกินไปนะครับ เพราะกากอาหารตกค้างอยู่ในลำไส้หลายวัน คือเราไม่ได้ทำการขับถ่ายมาหลายวันนะครับ จะทำให้เกิดกากอาหารในแข็งตัวนะครับ แล้วทำให้เราขับถ่ายได้ลำบากมากขึ้นนะครับ เรียกว่าเรียกเราเรียกอาการนั้นว่าอาการท้องผูก ถ้าเราท้องผูกเป็นเวลานานๆ นะครับ ก็จะทำให้เราเกิดเป็นโรคริดสีดวงทวารได้ อ่ะมาดูครับว่าท้องผูกเนี่ยเราจะทำยังไง เราจะทำเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับทำให้เราหายท้องผูก นะครับ ก็คือเราต้องมีทานอาหารที่เป็นที่มีกากใยมากๆนะครับ ดื่มน้ำมากๆ หมั่นออกกำลังกาย งดดื่มชากาแฟนะครับ แล้วก็ฝึกการขับถ่ายให้เป็นกิจวัตรประจำวันโดยปกติแล้วในการขับถ่ายทุกวันเนี่ย เราควรขับถ่าย หลังจากตื่นนอนตอนเช้าและช่วงบ่ายประมาณช่วงบ่ายสองนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการขับถ่ายนะฝึกให้เป็นประจำ ฝึกให้เป็นกิจวัตร ร่างกายเราจะขับถ่ายอย่างเป็นปกติ และร่างกายเราก็จะดีขึ้นด้วย ต่อมาคือเราต้องพยายามลดความเครียดนะครับ โดยการหากิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราสนใจ ทำเพื่อให้ความเครียดมันลดลง เช่นการออกกำลังกาย อ่านหนังสืออะไรพวกนี้ครับ จะทำให้เราลดความเครียดได้ ต่อมา ถ้ากินอาหารที่มีเชื้อบิดเข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้เราเป็นโรคลำไส้อักเสบได้ การป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับการขับถ่ายบ่อย อาจจะนำไปสู่การเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ แล้วเรามาดูกันครับว่าเราสามารถดูแลระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายอุจจาระได้ยังไงบ้าง อ่ะ นักเรียนคิดว่าการกระทำใดเป็นผลดีต่อระบบย่อยอาหาร และการกระทำใดเป็นผลเสียต่อระบบย่อยอาหารบ้าง การกระทำที่ส่งผลดีต่อระบบย่อยอาหารเลยนะครับ ข้อหนึ่งเลยคือการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนที่เราจะกลืน จะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักเกินไปนะครับ ช่วยอาหารถูกดูดซึมได้ง่ายขึ้น และก็การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดเนี่ยจะทำให้เรากินอาหารได้ช้าลง ครับ สมองจึงส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้สึกอิ่ม ได้ก่อนที่เราจะกินอาหารในปริมาณเพิ่มขึ้น ทำให้เราไม่เป็นโรคอ้วนได้ง่ายด้วยนะครับ สอง การกินอาหารให้ตรงเวลานะครับ เราควรที่จะกินอาหารให้ตรงเวลานะครับ และก็ควรกินอาหารให้ครบทั้งสามมื้อ ซึ่งจะช่วยทำให้น้ำย่อยที่หลั่งออกมาทำงานได้ตรงเวลา สาม กินอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ไม่ควรกินอาหารสุกๆดิบๆหรือไม่สะอาด เพราะอาจทำให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหารได้ เช่นโรคท้องเสียนะเป็นต้น อาหารที่สุกๆดิบๆเนี่ยนะครับ จะมีเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตามเนื้อสัตว์หรืออาหารของเรานะครับ เมื่อกินเข้าไปแล้วจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารเป็นอย่างมาก สี่ ไม่กินอาหารรสจัดหรือมีกรดมากนะครับ เช่น น้ำอัดลม น้ำส้ม พริกดอง ของดอง เพราะว่าอาหารจำพวกนี้นะครับ จะทำให้ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารได้ ห้า นะครับ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอนะครับ ในปริมาณที่พอเพียงกับความต้องการของร่างกายเรานะครับ สังเกตได้จากสีของปัสสาวะ ถ้าสีของปัสสาวะของเราเนี่ยนะครับ ใสนะครับ แสดงว่าเราดื่มน้ำพอแล้วนะครับ ดื่มน้ำได้พอเหมาะพอควรแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดสีของปัสสาวะของเราเนี่ยมีสีเหลืองเข้ม แสดงว่าเราดื่มน้ำในวันนั้นเนี่ยน้อยเกินไปนะครับ ก็ควรดื่มน้ำเพิ่มเพื่อให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ หก ไม่ออกกำลังกายหลังกินอาหารทันที เพราะว่าการออกกำลังกายหลังกินอาหารทันทีเนี่ยจะทำให้เกิดอาการจุกนะครับ ควรออกกำลังกายหลังจากกินอาหารไปแล้ว สองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้อาหารได้เกิดการย่อยที่ดีก่อน แล้วค่อยไปออกกำลังกาย เราก็จะไม่เกิดอาการจุกในขณะที่เราออกกำลังกายนะครับ เจ็ด พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะครับ โดยการพักผ่อนเนี่ยวันหนึ่งเราควรพักผ่อนอย่างน้อย แปดถึงสิบ ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ เมื่อเราทำจิตใจให้แจ่มใสนะครับ มีความสุขนะครับ ร่างกายก็จะหลั่งกรดในปริมาณที่พอเหมาะ ทำให้ไม่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร เมื่อกี้เราพูดถึงการดูแลระบบย่อยอาหารไปแล้วนะครับ เรามาดูว่าระบบขับถ่ายอุจจาระเนี่ยเราควรดูแลมันได้ยังไงบ้าง หนึ่งเลยคือเราต้องไม่กินอาหารรสจัดนะครับ รสจัดเช่นอะไรบ้าง เช่นเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด หวานจัด เป็นต้น เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผนังลำไส้ใหญ่และทวารหนักได้นะครับ สอง กินอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ไม่กินสุกๆดิบๆ วิธีการดูแลเหมือนระบบย่อยอาหารเลยครับ ก็คือไม่กินอาหารหมักดองนะครับ เพราะจะทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ สาม ควรกินอาหารที่มีกากใยสูงนะครับ เช่น ถั่ว ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ผักและผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งอาหารพวกนี้จะมีกากกากใยที่สูงมาก กากใยเนี่ยจะช่วยเพิ่มปริมาณของเสีย และเมื่อรวมกันกับกากอาหารที่ถูกย่อยแล้วจะทำให้เคลื่อนตัวไปตามลำไส้ได้ง่ายขึ้นนะครับ และกากใยยังจะช่วยอุ้มน้ำ ซึ่งน้ำจะทำให้กากอาหารอ่อนนุ่ม ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น สี่ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับ การดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการขับถ่ายให้ทำงานได้เป็นปกติ ห้า ควรฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลานะครับ อย่างที่บอกกล่าวไปในข้างต้นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่ายอุจจาระก็เหมือนกันครับ ก็คือเราต้องฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลา จะได้ไม่มีการหมักหมมของเชื้อโรคหรือกากอาหารใน ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย ทำให้ร่างกายเราสุขภาพดี ต่อมาเราควรล้างมือหลังขับถ่ายทุกครั้ง เพราะว่าเวลาเราขับถ่ายเนี่ยนะครับ ก็จะมีเชื้อโรคติดตามนิ้วมือนะครับ เราก็ควรล้างมือให้สะอาด ตามหลักการล้างมือนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เป็นยังไงครับ การดูแลระบบขับถ่ายอุจจาระและระบบย่อยอาหารนะครับสำคัญกับชีวิตเราอย่างมากเลยนะครับ เราก็ควรดูแลสุขภาพอนามัยของเราให้ดีนะเพื่อร่างกายที่แข็งแรงและไม่เป็นโรคภัยในอนาคต ขอบคุณครับ